เจ้าเอ๋หน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัชยาจันทรสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อว่าไออุ่นเองค่ะ
จากที่สัมผัสมานะคะ น้องก็จะได้มีความพัฒนาทางด้านบุคลิกภาพ ดูมีความสง่ามากขึ้น แล้วในแบรนด์นะคะ ก็มีความอบอุ่น แล้วก็สนับสนุนน้องไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยคืออลังการงานสร้างทุกแบรนด์จริงๆค่ะ โดยเฉพาะแบรนด์Lalune ค่ะ ดูจากชุดแล้วก็รู้นะคะว่าอลังการแค่ไหนค่ะ ฝากให้กำลังใจน้องไออุ่นแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แม่ทัมมี่นะคะ คุณแม่ของคริสค่ะ แล้วก็นี่คริสค่ะ
วันนี้คริสมาร้องเพลง Popular ค่ะ มันสนุกมากเลยค่ะและมันก็ตลกมากเลยค่ะ
คิดว่าชุดนี้ตอนแรกนะคะ ก็แอบกังวลนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าพอน้องได้ใส่เนาะสวยแล้วก็น่ารักมาก แล้วก็เข้ากับน้องมากๆเลยค่ะแบรนด์ Lalune เขาทำงานกันอย่างมืออาชีพอยู่แล้วเนาะทุกคนเป็นมืออาชีพกันหมด มีการเตรียมงานกันอย่างดี ก็คือทุกอย่างก็วางใจอะค่ะ แล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยต้องผ่านไปได้ดี แล้วก็ทำได้ดีมากๆแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไออุ่นค่ะ
บรรยากาศในงานวันนี้นะคะ เป็นงาน บี เค เอฟ สองพันยี่สิบสาม นี้ก็คึกคักค่ะ แล้วก็เห็นนายแบบนางแบบตัวเล็กตัวน้อยเยอะแยะมากมาย แล้วก็การที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ Lalune นะคะ ก็รู้สึกว่าทั้งทีมงานแล้วก็คุณนกดูแลทั้งไออุ่น แล้วก็คุณแม่เป็นอย่างดีเลยค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมก็เป๊ะตลอด แล้วก็เสื้อผ้าที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์พี่จิวเนี่ยก็สวยหรูหราไฮโซทุกครั้งเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายธิพัฒน์ ป้วงทรัพย์ชื่อเล่นมาร์คครับ คือว่าพวกเรามาถ่ายที่ ซี ดี ซี Center ที่งาน บี เค ไอ เอฟ และผมอะครับมีความสุขมากนะครับวันนี้ ผมอะครับได้เสื้อที่สวยมากเลยครับแบบดีไซน์เขาดีมากๆเลยครับ ฝากติดตาม Lalune ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณแม่ภูนะคะ
น้องริบบิ้นค่ะ
ธีมนี้เป็นธีมที่สวยมากนะคะ แล้วก็เข้ากับเด็กได้ดีค่ะ ครอบครัว Lalune เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะทำงานเหมือนครอบครัวจริงๆ รักกันเอ็นดูกัน แล้วก็ต้องขอบคุณแม่นกด้วยที่เอ็นดูน้องริบบิ้น แล้วก็ทำงานด้วยความที่แบบเอ็นดูน้องอะค่ะ ชอบตรงที่ว่ารักน้องเอ็นดูน้อง แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ที่เคยทำงานก่อนหน้านั้น ก็คือจะดูแลน้องดีมากขอบคุณมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นคุณพ่อของน้องสตันครับ
สตันครับ
อยากให้คุณพ่อพูดถึงคอลเลกชันกุหลาบแห่งแวร์ซายที่น้องใส่อยู่หน่อยค่ะ
ก็ออกแบบได้สวยมากฮะแล้วก็ใส่แล้วดูดีครับ สวยงาม ใส่แล้วดูเท่ดูดีครับ ก็เป็นงานที่มีความยิ่งใหญ่ แล้วก็แบรนด์ Lalune ก็เป็นเสื้อแบรนด์เสื้อผ้าที่สวยออกแบบได้ดี แล้วก็ ใส่แล้วหล่อเท่ฮะ แล้วก็เป็นงาน ที่ยิ่งใหญ่ทุกครั้งที่มาฮะเขามีความพัฒนาการมาเรื่อยๆฮะมีความกล้ายิ่งขึ้น แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องสตันได้เดินแบบต่อไปได้ดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่ไอวี่ค่ะ เป็นแม่ของน้องไฮโยลินนะคะกุหลาบแวร์ซายวันนี้มีความหรูหราเป็นตุ๊กตามากๆเลยค่ะ วันนี้ก็มีน้องแทฮันแล้วก็ไฮโยลินค่ะ พี่น้องมาเดินคู่กันด้วยนะคะ ในแบรนด์ของ Lalune ค่ะ แบรนด์ที่มีความหรูหราทุกๆ ปีเลยค่ะ วันนี้ขอกำลังใจให้น้องแทฮันและไฮโยลินด้วยนะคะ ในงาน บี เค ไอ เอฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่กุ๊กค่ะ
ครับ สวัสดีครับพ่อจิ๋วครับ
จากที่ดูชุดแล้วนะคะ เราก็จะเหมือนแบบลูกเราเป็นเจ้าหญิง เข้าไปสู่พระราชวังแวร์ซายที่จะออกมามีความสวยงามประมาณนี้ค่ะ
ชอบมากๆเลยค่ะ
ก็อบอุ่นค่ะเหมือนเป็นครอบครัวนะคะสำหรับ Lalune แล้วก็ประทับใจทั้ง staff ตัวเจ้าของแบรนด์เอง หรือแม้แต่คนออกแบบชุดคือทุกทุกอย่างที่เป็น Lalune คือครอบครัวค่ะ
ก็หลังจาก ได้ร่วมงานกันมาสักระยะใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็มีพัฒนาการด้านสมาธิดีขึ้นนะครับ การกล้าแสดงออกนะครับ ก็อยากให้น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภัสรินป่วยทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อน้องเซรีนค่ะ วันนี้หนูอยู่งาน บี เค ไอ เอฟ ชุดหนูธีมกุหลาบแวร์ซาย หนูชอบมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ งานครั้งนี้จัดใหญ่มากเลยค่ะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เลยนะคะ
แม่เอ๋ค่ะ แม่ของน้องเลน คอลเลกชันของชุดวันนี้หรอแม่ว่าก็ ดูหวานนิดๆแต่ว่าก็ก็ดูมีเสน่ห์
ผมชอบนะฮะ มัน
มีสไตล์
ใช่ มันมีสไตล์ มันจะออกหวานๆนิดนึงผมชอบ ตอนนี้ผลงานของผมก็มีพวกเดินแบบอะไรอย่างนี้ทั่วไปครับผม แล้วก็ช่วงนี้ผมตั้งใจเรียนครับ เป็นเด็กดี
สู้ๆนะครับทำทุกอย่างที่รักให้ดีที่สุดแล้วมันก็จะออกมาดีเอง